พักผ่อนฟินยิ่งขึ้นด้วยหมอนวด Romi ใครที่มีอาการปวดเมื่อยบ่อยๆนะคะ ไม่มีเวลาไปร้านนวด แนะนำให้มีหมอนวด Romi ตัวนี้ติดบ้านไว้ได้เลยค่ะ หมอนวดนะคะก็จะช่วยผ่อนคลายอาการปวดเมื่อยทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะคะ หมอนวดตัวนี้นะคะสามารถนวดได้หลายสัดส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอ บ่า ไหล่ เอว หลัง ขา แขนนะคะ หมอนนะคะก็จะใช้งานง่ายมากๆนะคะ มี หก ฟังก์ชันมาให้เราเลือกใช้งานค่ะ สามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการเลยนะคะ สะดวกสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าสามารถกดกันที่ตะกร้าได้เลยค่ะ หรือมีคำถามด้านใดเพิ่มเติมสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ถ้าอยากสบายยิ่งขึ้นอย่าลืมหมอนวด Romi นะคะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ แอทไซน์ surgerycare หรือโทร ศูนย์เก้าเจ็ด สี่สี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ดสาม ค่ะ